กับช่องพี่สปิงเทบนะครับวันนี้เนี่ย ผมเนี่ยมีข่าวดีจะมาบอกนั่นก็คือ ผมจะทำหนัง ใช่ ไม่ผิดนะทุกคนผมจะทำหนังเกี่ยวกับหนังเรื่อง การต่อสู้ นั่นแหละทุกคนซึ่ง เป็นหนังแบบนักเลงอ่ะแบบเหมือนซีคิงแต่มันไม่ใช่ซีคิงนะ
เอาช้อนตอนไหนอ่ะ
นั่นแหละทุกคน
เอาช้อนอ่ะ
แต่ว่านี่คือคนที่ อะไรนะ
ประกอบครับทุกคน
เป็นคนเขียนบท <laughs> เขียนบทแล้วก็ให้เสียงภาคไทยโดย และหรือคนซึ่งผมเนี่ยจะเอาหนังใหม่แล้วกันนะ
ช้อนอยู่ไหน
ช้อนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อยู่ไหน
ซึ่ง ผมเนี่ยจะทำหนังแบบต่อสู้แบบนักเลงแบบนักเลงมาเจอกัน เอ้ยแบบ เจอกันอ่ะ เจอแบบเจอนักเลงแล้วแบบต่อสู้กันได้อ่ะ นั่นแหละทุกคน ซึ่งมันจะเป็นหนังแบบอะไรอ่ะ คือจะเป็นหนังสั้นหรือหนังยาวดีเนาะ หนังสั้นก็แล้วกัน แต่ว่าผมว่าเนี่ยน่าจะหนังยาวหรือหนังสั้น ผมเอาแบบนั่นแหละ เอาหนังสั้นดีไหมอ่ะ เอาล่ะผมจะเอาหนังสั้นนะแต่ไม่แบบแค่แป๊บเดียวแบบสั้นแบบจบจบเลยอ่ะแบบไม่ใช่นะแบบสั้นยาวนิดนึงนะ ซึ่งนั่นแหละทุกคน ซึ่งผมเนี่ย ซึ่งเจอกันวันนี้ ใน โรงภาพยนตร์ไม่ใช่แล้ว ในช่องผมนะทุกคนเจอกันนะ ผมเนี่ยจะทำหนังเจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย